ทุกคนคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะ วันนี้พี่ซีจะพาทุกคนไปทะลุมิติและเราจะเอาเหล่าตัวละครเบนเทนตามกันไปด้วย
เฮ้ยทำอะไรทำไมแผ่นดินไหวอะ midori
ฉันกำลังร่ายมนต์ร่ายคาถาอยู่ ประตูมิติจง
เปิดออกนะบัดนี้
อุ้ยเปิดแล้วทุกคนเราต้องรีบตามพวกเขาเข้าไปในประตูมิตินี้ เร็วเข้าเร็วเข้าไม่มีเวลาแล้ว อะไรนะเร็วรีบตามฉันมาเร็ว เธอจะไปไหนอะ midori รีบตามมาเถอะนะ
ฮะอะไรนะ
รีบตามมารีบตามมา
เฮ้ยรอฉันด้วยฮะอะไรนะจะพาฉันไปเที่ยวปีใหม่เหรอเออได้ได้ได้เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้เลย
มีใครเห็นเวบิ๊กบ้างไหมเนี่ย
ไอ้ฉันไม่เห็นหรอกเธอไปตามเอาเองคือ
เฮ้ยนั่นไงเวบิ๊กเวบิ๊ก รู้แล้วล่ะนะเดี๋ยวฉันจะรีบทะลุเข้าไปประตูมิติเดี๋ยวนี้ล่ะ เฮ้ยไดมอนด์เฮดไดมอนด์เฮดเร็วเข้าประตูกำลังจะปิดแล้ว ไดมอนด์เฮดนี่นายทำบ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยแล้วนายเอาแว่นไปใส่ตรงนั้นทำไมอ่ะเพื่อน
นายว่าอะไรนะเพื่อนโอ๊ยใครเอาแว่นมาใส่เนี่ย
ไดมอนด์เฮดรีบตามกันไปนะเพื่อนนะ เร็วเข้า ตอนนี้พี่พาทุกคนทะลุมิติมาแล้วนะคะประตูมิติกำลังจะปิดแล้วเราวาร์ปมาอีกที่หนึ่งแล้ว
อ้าวเฮ้ย
ทำไมพี่ถึงได้อ้วนแบบนี้เนี่ย
อะทำไม ไดมอนด์เฮดถึงกลายเป็นตัวเตี้ยแบบนี้ล่ะคะพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยหนูรับไม่ได้
หนูก่อนกลับมาก่อน
พวกเราไม่ยอมนะเอาร่างเดิมของเราขึ้นมาใช่ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกันเออ midori
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้เธอดูร่างฉันดิโอ้โหแล้วนี่เป็นยังไงบ้างอะนายโอเคไหมนายปกติใช่ไหม
ฉันไม่กล้าที่จะถอดเกราะออกเลยฉันรับไม่ได้อ้า
เออใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆก่อนฉันว่ามันต้องมีทางแก้ไขดิดูดิแมปออกจะสวยงาม
เอาร่างฉันคืนมา เฮ้ยทำไมฉันถึงใส่ชุดนี้เนี่ย
สงสัยที่นี่เขาอยากจะให้พวกเรารวมเทศกาลคริสต์มาสละมั้ง
แต่ฉัน ถามฉันก่อนไหมอ่ะ midori
อะไรหรอ
ทำไมฉันถึงตัวเตี้ยแบบเนี้ยแถมไม่วิ่งเร็วเหมือนแต่ก่อนแล้วด้วยอ่ะ ทำไมเธอถึงทำกับพวกเราแบบนี้
เออใจเย็นก่อนนะ
ไม่ใจเย็นแล้ว midori เธอต้องรับผิดชอบ
เฮ้ยรับผิดชอบอะไร เฮ้ยต้องหลบแล้วทุกคนที่นี่ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปนะคะเนี่ย เราเห็นตัวละครครบเกือบทุกตัวแล้วนะคะแต่เรายังไม่เห็นเวบิ๊กเลยแอบตรงนี้ก่อนเฮ้ย midori ออกมาเดี๋ยวนี้นะเธอต้องรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้น ใจเย็นก่อนเพื่อนฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ย ถ้าเกิดว่าเวบิ๊กเจอเธอเข้าเธอเสร็จแน่ ทำไมหรอ เวบิ๊ก midori อยู่ทางนี้ นายเรียกเวบิ๊กมาทำไม อย่าบอกนะว่าเวบิ๊กก็มีร่างกายที่แปลกไปอะ เธอดูเองแล้วกัน เวบิ๊ก midori นั่นไงเวบิ๊กออกมาแล้ว ทำไมเธอถึงทำกับพวกเราแบบนี้ ทำไมทำไมเธอถึงพาฉันว้ามาที่นี่พาฉันกลับไปที่เดิมเดี๋ยวนี้เลยนะ ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวฉันไล่คาถาแป๊บนึงนะโอ้มันลึกก็เกยมันลึกก็เกยจงกลับไปที่เดิมซะ เฮ้ยทำไมเวบิ๊กมีร่างกายที่หดสั้นลงแบบนั้นล่ะ
ไหนอะฉันกลับไปที่เดิมยังอ๋อ midori อ๋อตายแล้วทำไมร่างฉันเป็นแบบนี้
ใจเย็นก่อนเวบิ๊กใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนฉันไม่ได้ตั้งใจ
ทำไมทำไมฉันเป็นแบบนี้ midori ทำไมทำไม
เวบิ๊กฉันขอโทษฉันจะรีบทำให้นายกลับเป็นร่างเดิมเดี๋ยวนี้ล่ะโอ้ยในที่สุดเราก็วาร์ปกลับมาที่เดิมได้แล้วนะคะทุกคนโอ้โหสถานการณ์ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติค่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่ปกติเธอดูข้างหลังนั่นดิเฮ้ยเฮ้ยทุกคนนั่นมันฉลามในตำนาน
เฮ้ยฉลามอะไรเหรอ
นั่นไงตัวเนี้ยพี่เคยเห็นราคามันแพงมากเลยนะทุกคนนี่ไงดูราคา หนึ่งพัน Robux โอ้โห ทุกคนได้เห็นแล้วหุยรอนานมากกว่าจะได้เห็นนะคะจะซื้อก็ยังไม่ค่อยกล้าซื้อค่ะทุกคนเพราะว่า map นี้มัน lag มากๆเลย
อ่าใช่แล้วครับพี่ผมก็ได้เห็นเหมือนกันอยากเห็นอีกสักครั้ง
นายช่วยแปลงร่างอีกทีได้ไหมอะ
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวฉันแปลงร่างให้ดูนะคอยดูให้ดีนะ
ไหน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 เร็วเร็วเร็วฉันอยากเห็นเต็มตาไอ้ไม่ใช่นี่ฉันต้องการดูฉลามเพื่อน คนไหนวะทุกคนพี่มองไม่ทันเมื่อตะกี้นี้นะคะเขาหายตัวไปแล้วว่ะโอ้ยพี่อยากจะเห็นอีกสักครั้งค่ะทุกคนจริงๆแล้วนะคะแบบนี้เนี่ยแต่ก่อนนะพี่เล่นบ่อยมากเลยนะทุกคนแล้วพี่ก็ทำการซื้อนะคะสิ่งของไอเทมไปหลายอย่างเหมือนกันนะคะทุกคนแต่ตั้งแต่ map มันไม่มีการอัปเดตอ่ะพี่ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นแล้วก็เข้ามาซื้อเลยเว้ยทุกคนแต่ตอนนี้พี่อยากจะให้ทุกคนนะคะเข้ามาเล่นกันเวลาที่พี่เข้ามาเล่นทุกคนเพราะว่าอะไรเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยยังมีคนเล่น map ของคุณอยู่อัปเดตได้แล้วขอร้อง please ทุกคนดู
เอาละครับพี่ผมจะแปลงร่างให้พี่ดูนะครับ
เอาเลยไหนอะไม่เห็นมีเลยเนี่ย
นี่ครับพี่
ไม่ใช่พี่จะดูฉลาม
ฉลามปะครับพี่
เห็นไหมทุกคนมันชอบแหลก เดี๋ยวพี่ขอตามหาฉลามแป๊บหนึ่งนะไม่ใช่ไม่มีเออแสดงว่ามันหายไปแล้วแน่ๆเลยแล้วถ้าเกิดว่าใครเล่นแบบนี้นะคะอยากจะแปลงร่างเป็นเวบิ๊กใช่ปะทุกคนต้องระวังตัวให้ดี
ทำไมครับพี่
เพราะทุกครั้งที่แปลงร่างเป็นเวบิ๊กนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะอ่ะไหนลองทดสอบให้เพื่อนๆที่ดูอยู่ตอนนี้ได้ดูกันหน่อยดิ
ได้เลยครับพี่คอยดูให้ดีนะครับผมจะแปลงร่างเป็นเวบิ๊กเดี๋ยวนี้แหละครับ
นั่นแหละค่ะทุกคนเวลาแปลงร่างปุ๊บมันจะสลายหายต่อยไป
ทำไมพี่ทำกับเพื่อนผมแบบนี้ล่ะครับ
เฮ้ยใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่จะแปลงร่างเป็นเวบิ๊กให้ทุกคนดู
โอ้
เป็นไงสวยงามแต่สวยงามได้แค่เดียวดูทุกคนพิการทันทีทันใด แต่ร่างนี้นะคะ ก็ยังเดินได้ค่ะทุกคนดูสิ
เต็งตุเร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 ง
Nope.
เต็งตุเรงตุเรง
นี่มันอะไรกันเนี่ยเวบิ๊กอะไร นี่ค่ะทุกคน map ที่พี่ซีเล่นไปในตอนแรกนะคะ Holiday Map Ben เท็น Infinity ทุกคน map นี้ก็ถือว่าดีงามนะคะ เขาจัดเทศกาลคริสต์มาสนะคะด้วย ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันว่าตัวละครแต่ละตัวน่ะมันเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนจะไปเล่นทุกคนดู map นี้ที่พี่ซีบอกว่ามันไม่ค่อยมีการอัปเดตนะคะ แต่พี่ชอบมากๆเลยนะ เพราะมันเป็น map แรกๆเลยที่พี่เล่นนะคะ แล้วพี่ก็รู้สึกว่ามันดีงามมากๆเลย พี่ภาวนาทุกวันเลยนะคะว่าให้เจ้าของ map เข้ามาอัปเดตนะคะ อัปเดตที่มาทุกคนเรามาเล่น map ที่เรานะคะ เล่นในตอนแรกกันดีกว่านะคะ การแปลงร่างเนี่ยมันก็สามารถที่จะแปลงเป็นร่างเอเลี่ยนได้หลายตัวเลย แต่ที่สำคัญในตอนนี้นะคะ มันมีการแต่งตัวให้เอเลี่ยนด้วย ทุกคนดูนะ เดี๋ยวดูนะว่ามันมีตัวเอเลี่ยนอะไรบ้างไอ้ใจเย็นก่อนดิเพื่อน นี่เราสามารถที่จะต่อสู้นะคะกับพวกบอทที่มันอยู่ในนี้ได้ด้วย นี่ค่ะ นี่คือตัวละครที่พี่มีอยู่ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ซีนะคะจะลองแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนตัวหนึ่งให้ทุกคนได้ดู ซึ่งตอนแรกอะทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม มันมีตัวจิ๋วๆนะคะ ที่เป็นร่างแล้วใส่ชุดซานตาคลอสทุกคน <laughs> เราจะใส่ให้เห็นแบบจะๆกันนะคะ ดูกันแบบชัดๆอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เลย นี่แปลงร่าง ว้าวเป็นไง ตัวนี้ทุกคนสุดยอดไปเลยป่ะ ดู <laughs> มันมีป่ะตัวเนี้ย หรือมันเป็นคอสเพย์ทุกคน ดูมีการแบกกล่องของขวัญไว้ที่หลังด้วยนะคะ ถือว่าเป็นฉากที่สวยงามมากๆเลยค่ะ
ไอ้ยังไม่ตามจะไม่ได้มากินเลย
โอ้ดูกล่องของขวัญสีเขียวโบสีแดงนะคะ ใครรู้จักบ้างว่าเจ้าตัวนี้นะคะ สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็เมนบอกพี่ซีด้านล่างใต้คลิปด้วยนะคะ ทุกคน ช่วงนี้เนี่ยเอเลี่ยนวิ่งเต็มเมืองไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันอีกดีกว่านะคะ แต่ตัวที่พี่ไม่ค่อยชอบก็คือตัวพี่เนี่ยแหละค่ะ ตัวอ้วนเกิน เรามาดูอีกตัวหนึ่งดีกว่านะคะ ที่เขามีการใส่ชุดธีมคริสต์มาสนะคะ หรือว่าแต่งตัวเป็นซานต้านั่นเอง ก็คือเจ้าตัวนี้เลยวิ่ง นี่ไงทุกคน
สุดยอดไปเลย ฉันชอบชุดนี้นะ แต่ว่าบางทีฉันก็รู้สึกว่าฉันอ้วนเกินไป บางทีเขาน่าจะพัฒนาให้ฉันตัวเล็ก อ้าวไปไหนอะ
เอาร่างติดเฉย ทุกคนดูสถานที่นะคะ มันก็มีการตกแต่งประดับด้วยต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ การอัปเดตมันเพิ่งจะอัปเดตเร็วๆนี้เองนะคะ ทุกคน พี่คิดว่าเดี๋ยวพี่จะมาเล่นเก็บเวลใน map นี้ล่ะ นี่เป็นต้น เป็นไง เป็นต้นคริสต์มาสที่เป็นโลโก้ของเบนเทนโดยเฉพาะเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะคะ มาดูตัวสุดท้ายในวันนี้กันดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไร นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตัวนี้ทุกคน พี่คิดว่ามันน่าจะมีการใส่ธีมคริสต์มาสนะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ทุกคนชื่ออะไร แปลงร่าง ว้าเป็นเขากวางทุกคน <laughs> ร่างพัฒนาร่างไหนเนี่ย วันนี้นะคะ พี่ขอตัวไปวิ่งเล่นสำรวจแมปก่อนแล้วนะคะ
เชิญชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่บอยกดติดตามกดติดตาม
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน รักนะ จุ๊บจุ๊บ